พี่บอยปิดคลิป
จะติดตัวไปตลอดชีวิต
ลมบ่ออก ที่มือเดือนเป็นงานวันเกิดเพื่อนครับไม่ติดตามคอนเสิร์ตไม่เกิด
ไม่เห็นกระแสลมพอ
แต่ขั้นหนึ่งกับน้องไว้ประมาณ
คุณไหนเนี่ย
อันนี้เปลี่ยนบอค่ะ แต่บอมันจะเสียงแข็งแข็งกว่านี้จักหน่อยอันนี้เราไปเปลี่ยนเป็นบอตู้
ใช่เราก็บ่ได้มีแขกนี่แต่ไทยเขาบ่ได้บอกพี่น้อง
ก็จะเป็นไม่ได้มีอะไรมากก็จะเริ่มสวดมนต์นิดหน่อย
ขึ้นค่ะ
พี่บอย
ของเขาเตรียมแค่สถานที่
อ๋อสังฆทานเขาหา
เอาผ่ามาเช็ดน้ำให้ลูก
อากาศในร้านนะครับทุกคน
วันนี้ครับเป็นวันอีกวันหนึ่งช่วงนี้3วันนี้จะได้ทำบุญทั้ง3วันเลยก็คือเมื่อวานไหว้ครูวันนี้เปิดห้องประชุมเปิดร้านอาหารแล้วก็พรุ่งนี้ ทำบุญวันเกิด
ขอโทษนะคะนี่คือออเดอร์แรก
ออเดอร์แรก
ออเดอร์แรกของร้านประเดิมก่อน
สแกนกันแล้วเอา
ไม่ได้สแกนแล้ว
หัว10 บาท
ไม่ใช่จ่ายเงินแหม
มาฉาค่ะ ขอให้ เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งขึ้นไป เรียบร้อยค่ะ
มาสื่อแม่ยามาสื่อแม่
อยู่ข้างในพี่บอยปิดคลิปอ่ะพี่บอยปิดคลิปฝากแฟนคลับหน่อยนะครับ
เข้ามาฉากเดียว
ป๊าบ
ไม่ไหว
พี่ไว้
ป๊าบลูกค้าหลายแท้ เปิดร้านแล้วนะครับ ลูกค้าเข้าคิวเยอะมากเลยป๊าบ
เนี่ย
เออ
ผู้ใดว่าเลยสั่งไม่ออก
ใครบ่มีบินออกทางออกจากห้อง
อันนี้ลูกค้ารายใหญ่นะครับ
เพียวมาฉาหวาน50ได้ค่ะ
ประเด็นคือสแกนใจแล้วพอหรือเปล่า สั่งไหม
บอกให้สั่งอยู่ ฉันบอกให้สั่งอยู่บอกฉันสแกน
แต่เขาบอกว่าถ้าใครอยู่หัวต้นน่ะเป็นคนจ่าย
เอา
ก็จ่ายทุกคน
เอา อุ้ย
เมื่อวานสแกนทั้งวันเลยแม่
แล้วอาหารที่แม่สั่งไป
2,700
โอ
ต้องจ่ายตังค์เลยเห้รอหรือว่าไงลูก
มานะครับทุกคนต้องมาด้วยเห็นบ่ยากกับเขาแถวมีเงินบ่นั่นน่ะ
สแกนเขายังไงดีแม่
ออเดอร์แรกเท่าไหร่110 บาทค่ะอุ้ย110 บาท
ใครมาที่นี่ไลฟ์สดสวยแล้วก็ภาพสวยทุกคนเพราะว่าแสงมันได้ครับไฟสวยด้วยมาถ่าย
ก็สวยค่ะ
เจ้าของร้านก็สวยครับหลวงพ่อบอกว่าลบไม่ออกนะนี่
ไม่อยู่ดีๆก็มีคาเฟ่งงมากนี่ยังไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรเลย
อยู่ดีๆก็เป็นเจ้าของคาเฟ่
มันงงเออมันงงไงอยู่ดีๆก็งง
สร้างแม่
เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวจ่ายให้
แม่ประเดิมให้
แม่ประเดิมให้แล้ว
เอาหนูจ่ายไปแล้ว110 บาท
ของแม่ของแม่เอา
ของแม่สั่งราดหน้านะคะ
แม่จ่ายลาเต้
เอาเราก็ราดหน้าเหมือนกัน ช่วงนี้ทำบุญ3 วัน